สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง OHYeah GAMeRZ ยินดีต้อนรับสู่เกม Dokuro นะครับ กับเกมอภินิหารเจ้าชายโครงกระดูกกับเจ้าหญิงจอมเปิ่นนะครับเราจะมาลุยกันต่อใน part ที่สามกันเลยนะครับกับตัวเอกของเราเจ้าโครงกระดูกนะครับ โอเค Stage three Kitchen นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ มายังบริเวณห้องครัวนะครับ เพื่อที่จะหาทางออกจาก ปราสาทของเจ้าปีศาจวัวบ้าให้ได้ โอเคภารกิจเหมือนเดิมครับ พาเจ้าหญิงของเรา ให้พ้นภัยอันตรายไปให้จงได้เอาเฮ้ยนี่เป็นปีศาจไฟครับเอือเอา แท่งเหล็กนะครับโดนความร้อนทำให้เราและเจ้าหญิงนะครับถึงกับตุยเลยทีเดียวเอาไม่เปลี่ยนเป็นเจ้าชายสุดหล่อนะครับ จับเจ้าหญิงให้มาอยู่ บริเวณตรงกลางก่อนที่ เหล็กจะไหม้นะครับโอเคแล้วก็ อุ้มเจ้าหญิง ให้ผ่านไปยังบริเวณจุด save ที่หนึ่งเรียบร้อยครับ ผ่านไปได้อย่าง easy นะครับโอเค just the beginning มันเป็นแค่เริ่มต้นเท่านั้น ไปกันต่อเถอะเจ้าหญิงเฮ้ยเจอเจ้า ปีศาจแห่งความมืดครับอืม ต้องใช้ร่างเจ้าชายโจมตีนะครับถึงมันจะ สิ้นชีพไม่นะ เจ้าหญิงรอก่อน ตรงนี้มี กลไกอะไรบางอย่างนะครับ โอ้ยเจ้า ปีศาจแม่บ้านนะครับมันฟาดขยะ แล้วก็ปีศาจแห่งความมืดล่องลอยอยู่บน อากาศนะครับ ถืออาวุธเป็นเหมือนกับแปรงขัดส้วมเอ้ยไม่ใช่แปรงขัดพื้นครับจัดการให้เรียบร้อยไปซะ เราน่าจะต้อง ดันลังไม้นะครับ เพื่อเป็นแท่นให้เจ้าหญิงเดินผ่านมา เจ้าหญิงจะสามารถเดินได้ในบริเวณพื้นที่ราบเรียบเท่านั้น โอเค ถึงแม้เจ้าหญิง จะไม่เห็นค่า ในร่างที่เป็นหัวกะโหลกก็ตาม โอเค แต่ข้าจะพยายามช่วยเจ้าหญิงให้จงได้โอ้โห มีอัศวิน วัววัวคุ้มคลั่งนะครับโอ้โหถือขวานขนาดยักษ์ยังไงวะเนี่ย ไอ้นะโอ้โหเกือบโดนครับ รีบหนีไปกันดีกว่าเจ้าหญิง โอเค มันช่างเป็นดอกไม้ ที่แสนสวยอะไรเช่นนี้ โอ้โห มา save ในร่างของเจ้าชายสุดหล่อเลยนะครับเอาเจอ พื้น ที่มันสามารถเอียงได้เอือเจ้าหญิง โดนไฟคลอกซะงั้นเอาใหม่ครับ โอเคเจ้าหญิงมาเดี๋ยวผมจะอุ้มเจ้าหญิงให้ผ่านไปเอง โอเค ต้องใช้ความสามารถในการแปลงร่างเป็นเจ้าชายนะครับ เรียบร้อยมาที่จุด save ได้เรียบร้อยครับ ในแต่ละ stage นะครับก็จะมีทั้งหมดสิบ area นะครับให้เราได้คบคิดนะครับ เพื่อที่จะพาเจ้าหญิงจอมเปิ่นของเรา ไปยังจุดหมายปลายทาง ที่ถูกต้องให้จนได้ตรงนี้อะไรอีกวะเนี่ย มันจะมีท่อนะครับ อยู่สองฝั่งแล้วก็ มีไฟพวยพุ่งออกมายังไงเอ่ย เดี๋ยวอุ้มเจ้าหญิงไปตรงนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันจะมีลังไม้อยู่ด้านบน เราน่าจะต้องผลักลังไม้ให้ลงไปก่อน ก่อนที่เจ้าหญิงจะเดินมาขวางทางนะครับ รีบเลยดันดันเฮือ โอ้โหเกือบไป เกือบทับหัวเจ้าหญิงนะที่ว่านี่ โอเค ดันลังไม้ให้ตกลงไปด้านล่าง แล้วเราน่าจะต้องอุ้มเจ้าหญิง ให้ไปยืนอยู่บนลังไม้ก่อนนะครับ แล้วก็ลากลังไม้จากบริเวณด้านล่าง ไปเรื่อยๆโอเค เอา น้ำยาอมฤตหมดนะครับกลายเป็นเจ้าโครงกระดูกเหมือนเดิมแต่ก็ยัง ใช้ พลังในการลากลังไม้ได้ปกตินะครับแค่ไม่สามารถอุ้มเจ้าหญิงได้ในร่างโครงกระดูกเท่านั้น เดี๋ยวรอจังหวะที่ให้ไฟ มันดับไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเจ้าหญิงโดนไฟคลอก เอาตรงนี้เป็นแท่นเอาเฮ้ยไม่นะเอา เราก็นึกว่าแท่นอะไร สับคันโยกโอ้โหลงมาทับหัวเจ้าหญิง เอาใหม่ครับเจ้าหญิงระวังเอือเอาซ้ำสองเลยพระเจ้าช่วย เอาใหม่เอาใหม่ ข้าไม่ได้ ต้องการที่จะทำร้ายท่านนะ เจ้าหญิง ข้า แค่กะระยะ ผิดไปเท่านั้นเอาใหม่ครับ เราต้องหาวิธีนะครับ เพราะว่า แม้ว่าเราจะอยู่ในร่างเจ้าชายก็ไม่สามารถ ให้เจ้าหญิงกระโดดขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าเราต้องสับคันโยกนี่ไงให้รังไม้มันเป็นแกนตรงกลางนั่นเองโอเค ถ้ารู้วิธีแล้วมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ Time to relax ได้เวลาพักผ่อนหย่อนใจสักครู่นะเจ้าหญิง โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลย โอเค ตามข้ามาเลยเจ้าหญิง รู้สึกว่าจะมีปีศาจไฟอยู่นะครับใช้ร่างเจ้าชายเอาดาบฟันมันให้ สิ้นซาก โอ้โหสามตัวเลยทีเดียวไอ้แน่ ฟันทะลุเสาไปเลยครับ เก็บเหรียญ เจ้าปีศาจวัวบ้านะครับเพื่อเป็นโบนัส ตรงนี้เหมือนจะมีถังระเบิดอยู่นะครับ แล้วเราต้องทำยังไงเอ่ย เราน่าจะต้องระเบิด ไอเสาหิน ที่มันขวางทาง เดินของเจ้าหญิงก่อนใช่ไหม ถ้าเราระเบิด เสาฝั่งด้านขวามือแล้วเจ้าหญิงจะมายังไงวะเนี่ย โอเคลองดูก่อนละกัน เจ้าปีศาจไฟงั้นเหรออ๋อแสดงว่าต้องล่อให้มันมาตรงถังระเบิดนะครับ แล้ว มันก็เกิดระเบิดทำให้เสาหิน กระเด็นหายไปอ๋อ ไอ ถังระเบิดนะครับมัน โผล่มาจากมิติแห่งความมืดเรื่อยๆนะครับโอเคนี่ไงจุด save โอเคล่อไม่ใช่ล่อสิดันถังระเบิดนะครับ ไปอยู่ใกล้ๆกับเสา ปูนก่อน อืม แต่ว่าเจ้าปีศาจไฟเอ้า นี่เราจัดการมันหมดแล้วเหรอโอ้พระเจ้าช่วย อย่างนี้เราก็ไม่สามารถจุด ชนวนให้มันระเบิดได้โอเคต้องทำการ restart area นะครับเริ่มใหม่ครับ พอเผลอไปจัดการเจ้าปีศาจไฟ จนไม่เหลือสักตัวนะครับเดี๋ยวเราต้องเหลือ เอาไว้ให้มันจุดระเบิดให้เราไอ้นะตัวแรกจัดไปก่อน โอเคไปกระโดด เหยียบ แท่นกลไกนะครับเพื่อให้เจ้าหญิงผ่านไปได้ เดี๋ยวรอข้าอยู่ตรงนี้นะเจ้าหญิง เอาเฮ้ย พลาดครับ เราเอาดาบไปฟันไอ้ปีศาจไฟไปสองตัวแล้วหรือเปล่าอ๋อ โอเคพอดีครับพอดี มันมีด้านในหนึ่งตัวแล้วก็ด้านนอกหนึ่งตัว เดี๋ยวจัดการให้มัน มาระเบิด มาจุดชนวนก่อนนะครับ ของถังระเบิดด้านนี้โอเคมาเลย ระเบิดไปซะไอ้นะ โอ้โหโดนจุดเองระเบิดเองตายสุดยอดไปเลย อันต่อไปครับต้องรีบ ลากให้ไปใกล้กับเสาปูนให้มากที่สุดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ระเบิดเสาปูน มาแล้วเรียบร้อย ระเบิดซะ เอาเฮ้ย มันอยู่ใกล้ไม่พองั้นเหรอเอาใหม่ครับ ค่อยๆดันเอือ โอ้โหเหงื่อแตกเลยครับเป็น โครงกระดูกก็เหงื่อแตกได้เหมือนกัน น่าจะต้องลากให้ไปติดกับเสาปูนเลยหรือเปล่าเอาเฮ้ยไฟชนวนจุดแล้วรีบไปก่อนเอือเอามันไม่ตายครับเปลี่ยนร่างเป็นเจ้าชายโอ้โหเกือบไปแล้วครับ เจ้าหญิงเกือบตุยครับ และก็มาที่จุด save นะครับ about half มาได้ครึ่งทางแล้วโอเค เหลืออีกห้า area นะครับเราก็จะผ่าน stage ที่สามนะครับ ในด่าน kitchen ห้องครัวนั่นเอง เอาเจ้าหญิงรีบไปแล้วไม่รอเลยเอาโอ้โห โดนไฟคลอกซะงั้น โอ้โหเจ้าหญิงครับ จะรีบไปไหนเนี่ย โอเคต้องอุ้มไว้ก่อนครับไม่งั้น แท่นมันจะ โยกไปโดนไฟนะครับเจ้าปีศาจไฟเอาเจ้าหญิงอย่าเพิ่งไปสิ มาเดี๋ยวข้าจะ อุ้มเจ้าหญิงไปเองแต่ว่าเอิม เราน่าจะต้อง อ่าใช่ครับเอารังไม้ทับกลไก เพื่อให้ แท่นมัน เลื่อนลงมาเป็นทางราบให้เจ้าหญิงเดินไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวต้องจัดการปีศาจแม่บ้านก่อนโอ้โห หวาดขยะสักกระจุยกระจายเลย เราต้องเปลี่ยนเป็นเจ้าชายใช่ไหม ถ้าเราเหยียบสวิตช์ ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นครับเอาเฮ้ยเมื่อกี้เหมือน เจ้าหญิงจะโดนขยะโจมตีนะครับ มงกุฎหายไปเรียบร้อยแล้วไอ้นะ จัดการเจ้าปีศาจแม่บ้านก่อน เราน่าจะต้อง ใช้ลังไม้นะครับ ในการ ทับที่กลไกไว้ โอเค เรียบร้อยครับ เจ้าหญิงเดินผ่านไปเลย โอ้โห โดนโจมตีซะ มงกุฎที่หัวหลุดไปเลยครับ และก็มาที่จุด save นะครับ มันช่างเป็น ดอกไม้ที่สวยอะไรเช่นนี้ และจุด save ก็จะเป็นจุดที่สามารถ ฟื้นคืนพลังได้ทำให้มงกุฎเจ้าหญิงกลับคืนมาเหมือนเดิมแล้ว และสถานที่ต่อไปเหมือนมีช็อค สีแดงนะครับ ความสามารถของมันคืออะไรกันเอ่ยถ้าช็อคสีขาวเราก็จะสามารถลากให้เป็นเชือกได้ เราสามารถเปลี่ยนช็อคสีขาวเป็นสีแดงโดยการคลิกเมาส์ด้านขวานะครับ โอเคจะสลับสีได้ เกมก็จะทำการสอนนะครับ แล้วก็ลาก ที่เชิงเทียนไปยัง ป้อมปืนใหญ่นะครับประมาณนี้ใช่ไหม ยังไงเอ่ย เดี๋ยวอุ้มเจ้าหญิงลงไปด้วยร่างเจ้าชายก่อน อ๋อเราต้อง เอาเจ้าหญิงใส่ไปในปืนใหญ่ครับโอ้โห นี่อะไรกันวะเนี่ย แล้วเราก็น่าจะต้องลาก ช็อค สีแดงนะครับเพื่อจุดชนวนให้ยิงเจ้าหญิง ไปยังอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหอะไรจะคำนวณหลักฟิสิกส์โมเมนตัม ได้ดีขนาดนี้เกือบไปแล้วโอเค How bright มันช่างส่องแสงสว่าง กระจ่างใสอะไรเช่นนี้ เจ้าหญิงกลายเป็นลูกปืนไปแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> หากเลยทีเดียว โอเคตรงนี้ก็ยังมี ปืนใหญ่เหมือนเดิมครับ แต่เราต้อง น่าจะต้องหมุน องศาให้มัน ระยะพอดีที่เจ้าหญิงจะ ข้ามไปยังอีกฝั่งได้โดยที่ไม่ ติดกับผนังแล้วล่วงตกลงไปนะครับ ยิงโอเค อ๋อมีการ ยิงแล้วเข้าไปยัง ป้อมปืนอีกอันหนึ่งด้วยนะครับโอเค เราก็น่าจะต้องใช้ ไฟจากเชิงเทียนยิงไปเรื่อยๆครับเอาเจ้าหญิงหัวคว่ำเลยทีเดียว ลงมาไอ้นะ เจ้าหญิงกลายเป็นลูกปืนไปซะแล้ว อันนี้ก็แค่ยิงออกจากป้อมปืนเฉยๆไม่นะ เจ้าหญิง ฮาเลยทีเดียว เรียบร้อยครับ Time to relax ได้เวลาพักผ่อนแล้วเจ้าหญิง กลายเป็นลูกปืน ยิงในปืนใหญ่น่าจะ มึนหัวกันเลยทีเดียวพักก่อนนะเจ้าหญิง โอเคตรงนี้ มีกับดักอยู่ด้วยนะครับ เจ้าหญิงระวังให้ดี โอเค เดินมาไม่รู้ตาสีตาสาเลยนะครับเจ้าหญิงของเรา เราสามารถ จุดไฟนะครับ ที่บริเวณ เตาผิงได้ แล้วยังไงต่อ เหมือนจะมีก้อนน้ำแข็งนะครับแช่น้ำแข็งไอ้เจ้า อัศวินปีศาจวัวด้วย อ๋อพอลากไปใกล้ๆกับเตาผิงน้ำแข็งก็จะละลายนะครับมันก็จะฟื้นคืนชีพเอา แล้วยังไงวะเนี่ย แล้วเราจะผ่านไปยังไงเนี่ย มันเราจะไม่สามารถต่อกรกับไอ้เจ้า อัศวินปีศาจ วัวได้ใช่ไหมไม่แน่ใจนะครับ ยังไงเอ่ย มันก็เอาขวานด้ามยาวของมันโจมตีมาเรื่อยๆครับ เข้าไปใกล้ๆนี่หัวแบะแน่นอน เฮ้ยเจ้าหญิงระวัง หรือว่าเราต้องหลอกล่อมา ให้มันโดนกับดักทับหัวแบะ แต่เจ้าหญิงก็ยังจะเดินไปหาอีกเดี๋ยวก่อนเจ้าหญิง เดี๋ยวข้าจะเหยียบกับดักให้มาทับมันได้ไงโอ้โห เรียบร้อยครับ ไออัศวินปีศาจวัวก็ได้ มลายหายไปเรียบร้อย โอเคมาถึงจุด save เรียบร้อยครับมาเลยเจ้าหญิง ข้ารอท่านอยู่ almost there เกือบจะถึงแล้ว โอเค ไปกันต่อเลยเจ้าหญิง ตามเข้ามาแล้วชีวิตจะรุ่งโรจน์ เอิม ตรงนี้เอ้าเฮ้ยเจ้าหญิงโดนกับดักจับไปเอาเจอศัตรูนะครับเป็นบอสของ stage นี้เหรอ โอ้โหเชฟครับ พ่อครัว ไม่มีหัวครับมีแต่ปากครับมันอยู่ในหม้อตุ๋นยาจีนด้วยโอ้โห เราต้องจัดการมันยังไงวะเนี่ยมันปล่อยลูกชิ้นปลามาโจมตีเรา แล้วก็ถือปังตอแล้วก็ช้อน ส้อมแล้วก็มีดด้วย พร้อมกับเมนูอาหารนะครับอ๋อเราต้องลากมันมาแล้วก็โจมตีนะครับโดยการสั่นกระดิ่งใช่ไหมนี่ไงเรียกกระดิ่งเรียกพ่อครัวมาเสิร์ฟอาหารหน่อยกระโดดหลบ ลูกชิ้นปลาครับ พอมันมาใกล้ก็โอ้โหโดนปังตอครับไอ้นะ ใช้ การแปลงร่างเป็นเจ้าชายนะครับแล้วก็ใช้มีดดาบโจมตีมันพลังมันลดไปครึ่งหนึ่งแล้วมานี่กระโดดหลบลูกชิ้นปลาก่อน แล้วก็ใช้ดาบฟันเออโดนปังตอ ฟันไปแล้วโอ้โห ตอนนี้ อาการเราไม่ค่อยดีแล้วครับกระดิ่ง ที่คอเป็นสีแดงแล้ว เอาไหมครับเออโอ้โหโดนมันจับรับประแดกไปเรียบร้อยแล้วครับเจ้าชายของเรา โอ้โหต้องมาเริ่มใหม่เลย มาเลยไอ้ปีศาจพ่อครัว หัวไม่มี ปากใหญ่สักขนาดนี้ ตีกระดิ่งเรียกมันมาก่อนครับกระโดดหลบลูกชิ้นปลา แปลงร่างเป็นเจ้าชายไม่ใช่ใช้ดาบฟันครับ ได้ไปนิดเดียวมาอีกทีสิ ชั่วเออโดนปังตอครับ เอาใหม่ครับ ตีกระดิ่งใช้กระดูกตีครับในร่างโครงกระดูกกระโดดหลบ ชั่วชั่ว เปลี่ยนร่างเป็นเจ้าชายเฮ้ยมันเท พริกไทยครับมันจะจับเราเข้าหม้อตุ๋นยาจีนเหรอไอ้นะเฮ้ย ตอนนี้เลือดเราก็ สุ่มเสี่ยงที่จะ เดี้ยงแล้วครับ ต้องระวังให้ดี กระโดดหลบพริกไทยของมันก่อน แล้วก็กระโดดหลบปังตอไอ้นะฟันได้ดาบของเจ้าชายสุดเท่ อีกทีเดียวกระโดดหลบปังตอก่อนครับ เปลี่ยนร่างเป็นเจ้าชายเอามีดฟันไปที่ท้องของมันเรียบร้อยครับเจ้าปีศาจเชฟลูกสมุนของปีศาจวัวบ้าโดนเราจัดการเรียบร้อย Stage complete ผ่านไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ ด่านที่สาม Kitchen นะครับ มาดูกันที่ฉากเลยนะครับ เจ้าหญิงเดินมาถึงบริเวณ เป็นพื้นสีขาวๆนะครับเจ้าหญิงก็รู้สึกเหนื่อยเอ๊ะ มันได้ยินเสียงอะไรหรือเอาเฮ้ยทำไมพื้นมันขยับเอาพื้นกลายเป็น จานงั้นเหรอแย่แล้วเจ้าหญิง เอายังมีปีศาจเชฟยังอยู่อีกตัวหนึ่งเหรอเอามันจับเจ้าหญิงไปแล้ว เอาไม่นะโอเค ตอนนี้ เราจะต้องตามไอ้เจ้าเชฟอีกตัวหนึ่งไปยัง บริเวณ Banquet Hall นะครับ ซึ่งก็คือห้องจัดเลี้ยงอาหารนะครับอ๋อแสดงว่ามันมีหัวหน้าเชฟอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราจะต้องจัดการโอเคนะครับก็ เอาเป็นว่าใน part ที่สามนะครับของเกม Dokuro นะครับอภินิหารเจ้าชายโครงกระดูกกับเจ้าหญิงจอมเปิ่นนะครับผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับครั้งหน้าเราจะต้อง ตามไปช่วยเจ้าหญิงนะครับที่ถูกเจ้าหัวหน้าเชฟจับไปที่บริเวณห้องจัดเลี้ยงให้จงได้ และก็จะต้องพาเจ้าหญิงจอมเปิ่นของเรานะครับ ออกจากปราสาทของเจ้าปีศาจวัวบ้าให้จงได้ โอเคตอนนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายโอ้เย่